สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่แบบได้รับค่านิยมสูงมากนะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้นะครับ ผมก็อยากนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูว่า ลักษณะเนื้อเวลาที่เราส่องสองกล้องเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะลงกล้องนิดนึง เห็นไหมครับ ดูลักษณะเนื้อนะครับ จากที่เราดูแบบตาเปล่า แล้วเรามาลงกล้องให้ดูว่าเนื้อพระเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงสีอะไรนะครับ พระเนี่ยไม่ใช่มีสีเดียวนะครับ เพราะว่าผสมหลายอย่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีหลากหลายสีสันนะครับ อยู่ในองค์เดียวนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์นะฮะผมบอกเลย แล้วแต่ละเม็ดมวลสารเนี่ยทุกคนดูนะครับ เห็นไหมตรงหัวเข่าเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นปูนก็จะคือเป็นปูนไปเลยนะครับ ก็จะไม่เห็นเป็นเนื้อแบบนี้นะฮะเห็นไหมเนี่ยผมก็จะบอกทุกท่านว่าพระเนี่ยถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยนะครับคราบผลึกหรือว่าคราบส่วนผสมที่เป็นพวกผลไม้ข้าวสุกอะไรของเขาเนี่ยนะครับ รวมถึงปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับ ที่ท่านพระเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้ผสมไว้นะครับ รวมถึงพระเก่าๆนะครับ ก็ถือว่ามีให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ พระนี่จะมีความแอนนะครับ แอนนะครับ ดูนะครับ แอนในแบบของไม่ได้แอนแบบจงใจนะ แอนแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมต่อดูครับบิดเบี้ยวนิดนึงนะเห็นไหมนะเป็นลักษณะการตัดเนี่ยนะครับ เรารู้ได้เลยนะว่าลักษณะการตัดยังไงตัดชิดขอบนะครับ เนื้อพระเวลาสัมผัสกับมือเนี่ยจะเหนียวหนึบนุ่มนะครับ เนี่ยจะหนึบนุ่มนะ สัมผัสจะเป็นนุ่มๆเหมือนเราสัมผัสเลยนะนะครับเรามาต่อที่ดูเม็ดมวลสารก่อนนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ จะเป็นรูๆดำๆนะ ก็มีเม็ดดำเม็ดแดงนะ ตามสูตรนะครับ ผงพุทธคุณ เป็นก้อนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย การขรุขระนะ พระองค์นี้มีการลงรักน้ำเกลี้ยงนะฮะทุกคนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของพระเนี่ยเขาจะเอาพระไปลงรักอะไรหรือว่าปิดทองเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ดูลำแขนนะครับ เห็นไหมนะครับลำแขนเนี่ยนะครับจะล่ำเหมือนแขนคนเลย เห็นไหมครับเนี่ยมันมีชีวิตนะนะครับ เห็นไหมเนี่ยดูตรงฝั่งนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งนี้จะทิ้งทิ้งดิ่ง อีกฝั่งนี้จะโค้งนะเห็นไหมฮะนะครับนะครับ ดูดีๆทุกคน เวลาดูพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ดูหน้าปุ๊บปุ๊บดูหลังครับ ดูตรงนี้ก่อนนะผมจะให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยคือคราบเห็นไหมครับ ผงพุทธคุณจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะผสมมานะเห็นไหมครับ จะอยู่เป็นก้อนๆเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อเกินนะนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ คราบแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เอาอะไรมาแต่งเขาก็ได้นะครับไม่ได้นะนะครับ ผิวเนี่ยนะครับ กว่าจะเอาออกได้นะครับผิวต้องเปิดนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ยมวลสารครับ พระองค์นี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้ดู ดูขอบข้างนะครับ เห็นไหมครับจะมีรอยตัด เนี่ยอย่างนี้นะครับ นะครับผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าพระสมเด็จนะครับ ทุกคนที่สังเกตหรือว่าทุกคนที่แบบ ดูพิมพ์ดูเนื้อเนี่ยนะ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูแบบลักษณะแบบนี้ สังเกตไหมครับทำไมผมว่าเกล็ดทะลุซุ้ม นะครับเนี่ย เนี่ย จะเห็นเกล็ดวิ่งมาตรงนี้อันนี้คือรอยตัด เห็นไหมครับ การตัดเนี่ยนะฮะนี่ เนี่ย การตัดที่ผิดพลาดนะครับเห็นไหมครับ คนสมัยก่อนไม่ได้พิถีพิถันในการตัดนะตอกจะคมมากนะครับดูดีๆ เห็นไหมการตัดที่ผิดพลาดของนะเห็นไหมครับตัดปื๊ดเลยนะ แล้ววันนี้ก็ตัดมาตรงนี้ปุ๊บเฉียงมาเนี่ยนะครับสิสุดตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยนะครับคือ เสน่ห์ของพระสมเด็จนะครับ สิ่งนี้ที่ผมพูดก็คือผมวิเคราะห์เองนะไม่ใช่แบบ เราต้องมีความคิดจุดยืนนะครับว่า ลักษณะพระเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับถ้าเกิดอยู่กับใครบางคนนะ นะครับสภาพนี้ก็หลายสิบล้านนะครับ แต่อยู่ทางเราเนี่ยนะครับ ก็นับถือพุทธคุณไปฮะ นะครับอยู่ที่บุญบารมีนะฮะพระจะมีเจ้าของเองของเขานะครับ นะครับสักวันหนึ่งนะครับพระองค์นี้ก็ต้องมีเจ้าของนะครับ นะครับ คนที่มีวาสนาคนที่มีอะไรเนี่ยนะครับ เขารู้เลยเขามองนะเขาจะ ความศรัทธาเนี่ยจะมาก่อนนะครับนะก็ฝากทุกคนได้ดู นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าผมทำให้เป็นแบบได้ดูเนื้อดูอะไรนานๆนะฮะเห็นไหมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับฝากติดตามช่องของพระเครื่องเมืองสังคมด้วยนะครับ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและสวัสดีทุกท่านในเป็นวันนี้ครับสวัสดีครับ